พยดาทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ ในหมู่บ้านในแหลกไรนาสวนในป่าอันรกชัดในห้วยหนองคลองบึง ตลอดทั้งภูมิ เทวดา เทวดาที่รักษาอยู่ ในที่ราบเรียบก็ดีในที่ไม่ราบเรียบก็ดี ที่ตรัสฟังคำพระสัก ทำมาค้าขายไปเหนือหลองใจขอให้ประสบโชคลาภดวงชะตาเปิดวิธีเปิดร่ำรวยมั่งมีสีสุขในมือนี้วันนี้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ว่า มาเยอะกว่านะเออ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นที่ท้องอยู่เมืองนา นางสนมนุ่มหน่อยสมซ่อนให้เต่าคืน ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่น ชนละทานโนดาขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นกระแสน้ำอยู่ไฟไกล ขวัญเจ้าไปเที่ยว สาธุสาธุสาธุ อ่ะผูกคอต่อแขนเด้อล่ะบ้านนี้เด้อแล้วล่ะผูกแขนให้กันเด้อลูกเด้อ
ครับอันนี้เป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับสู้ๆนะครับพิธีของเรานะครับพี่น้องครับและช่วงต่อไปนะครับจะให้ศิลปินของเรานะครับได้ลงไปพบปะ
อ่า เออครับ
เอฟ ซี นะครับแล้วก็เป็นการผูกคอต่อแขนนะครับสำหรับช่วงต่อไปนี้ กับแก้มและนางไหคู่ที่หนึ่งครับ ขบวนเทียนมาดีครับพี่น้องกับแก้มคู่ที่สองครับ
อนุมัติไหมครับเมื่อกี้เฮียหน่อยสาวน้อยลำเพลินโชว์อนุมัติเพลงคุมเซิงไหมครับ
โอ้โหอนุมัติเต็มร้อยเลยฮะอาจารย์
เฮีย
โชว์ใหญ่นะโชว์ใหญ่เลยนะ
อนุมัติเฉพาะเพลงน้องไม่ต้องอนุมัติเฉพาะหัวเพลง
เฮียเฮีย
บอสโจคือจะบอ
ก่อนที่จะอนุมัติดูนักร้องก่อนนะว่าจะไหวไหม
บอสครับที่ลาเฮ็ดไปน่ะลาหักบอเดอร์
ชิวเลยวันนี้ชิวเลย ชิว
มันบ่คือหรอกเนาะ
เอา สรุปสรุปแล้วได้เจอกันแน่นอนครับกับอย่ามาคุมเซิงสาวน้อยลำเพลินโชว์
นี่ โชว์ใหม่อย่ามาคุมเซิงนะครับพี่น้องรอติดตามนับกันแล้วกันครับจากพี่ใหญ่ของเราการชัยวิไลศิลป์ครับ
ครับผม การชัยวิไลศิลป์ พบกับโชว์ช่วงต่อไปเลยครับขอบคุณครับ
ส่งต่อความมวลความซื่นครับกับศิลปินรับเชิญนางเอกภาพยนตร์คายอ้อน้องเบลนิพาดา
บอกพี่น้องน้ำเนตัวไหนไอ้แบงค์ยี่สิบอ่ะนะ
ฮะ
บอกพี่น้องน้ำเนแบงค์ยี่สิบตัวไหน
แปดศูนย์ครับเมื่อกี้ ครับ ว้าว เอ้า หญิงหญิงหญิงเอาเงินมาให้อ้ายนี่แหละมีคนมาแลกหลายหลาย ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับ ขอเพลงขอไปฟ้า ไปฟ้าเอาแบบไม่พัชรีหรือเน็กนฤพล มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขา พา ขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสองร้อย สามร้อย ขอบคุณหลายๆครับสี่ร้อย ห้าร้อยหกร้อยมา ครับผมครับ อ่าท่านผู้ชมอาจจะมองไม่ชัดและไม่เห็นนะครับหลายๆคนนี่ให้ผมมีแต่แบงค์ลอยแบงค์ลอยเมื่อกี้อุ๋งอิงมาให้ผม สองบาท โอ้
ยศพีตอนนี้รถออกเมื่อได้
ครับ ครับผม
ให้ประชาสัมพันธ์อย่างไรเจ้าของทะเบียนรถ
ครับ
สี่ขอไข่ฮอนกฮูก
ครับ
เก้าสองหกเก้าก
เสียงหมอลำยังคงหล่อเลี้ยงในหัวใจ บ่เคยลืมไหล มา จากดิน เป็นผู้สาวบ้านนา เป็นให้ชายาซุปเปอร์สตาร์หมอลำ บทเพลงงานประจำที่ได้ร้องลำเอาใจแฟนแฟนเขาเอิ้นว่าเพชรชาวดิน เร่โบยบินจากถิ่นไกลแสนก่อนเป็นเพชรเปื้อนดินมา หอบเอาเสียงลำน้ำตาสาวน้อยเตรียมรวงอายไม่หัวสาวเพื่อนลำเปล่าอายไม่ห่วงสาวเพื่อนลำ ปาว เชิญเชิญ แม่พี่จ้าเรื่องเห็นพี่บางดีบางหัวบางความเอเบาเลยเจ้าบ่เจอเพื่อเธอเลยอยู่เกินคนเดียวสายไปเลี้ยวหาใจพ่อมาหาน้องมากัดของละกัดของแมวได้กัดของละกัดของแมวได้เด้อคือใจไอ้บ่เฉลยถึงใจผู้บ่าวเมืองเลยน้องก็ไม่เคยใส่มาแฟน หักเดียวนานก็คืออายนางเดียวสายเพื่อรอคอยคุณนะแต่เช้ายันใบเสียศูนย์หรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มี แม่พี่จ้าเรื่องเห็นพี่ว่า
เชียงใหม่ ทั้งสองวงเลย
ขยับเขาไม่อีกก็ได้อันเฮา
เนี่ยหน่อยเมื่อเอาเด้อลูกสาวเจ้า ลูกไส้เจ้าผู้ใดเนี่ยไหนสาวน้อยเพื่อนโชว์ยกมือลูกสาวน้อยเพื่อนโชว์ยกมือ
จ้า
เอาไปแล้วพ่อที่ยุ่งกับไผ่
พ่อก็
อุ้งอิง
พ่อก็อยู่น้ำคายอ่อสองแล้วเนาะค่ะ
ได้อสอง
ปล่อยให้ลาไป ไปอยู่น้ำอูสา เนาะพอเนาะ
เอากับอีหลาตัวน้องอยู่วงหนึ่งถึงแล้วไหนสาวน้อยเพชรบ้านแพงยกมือ เนี่ยเพิ่นว่าปฏิบัติมีสาวน้อยมีแต่ผู้เฒ่าๆโวแมนเดอร์พออีหลาว่าพ่อหาหมู่ให้แน่พอนะเออพอได้มีหมู่เล่นเพิ่นว่า ฝากไว้นำศิลปินนะครับหลายๆคนหลายๆท่านที่มาเดินตามฝันเห็นความสำเร็จของอีหลานะครับอัพกับผลงานเพลงนี้เลยครับ ที่เดินตามฝัน
เป็นตาดำดำปอนุดมสามจบปศน ภาพจำอยู่หน้าแบบพอ กับน้องเที่ยงลำบาก ออกเดินตามฝันหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนเป็นทางนี้ สักสุนเพียงขาเอฟซี ขอเพียงได้ ปุ๋ยกันทุกคน ได้แค่หาได้แค่พบแต่ก็จบด้วยการจากลา ขอบคุณแดนเซอร์หลายๆเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่ยังมีน้ำใจ ยังรักอะไร ยังให้เผชิญกับคนหัวใจถูกเมินที่ยังเชิญให้ไปร่วม กินดองส่งซองชมพูบอกให้รู้ถึงความโอ ลานกินซองหอมทองอะไรงานการแต่งงานทหารรวมใจ กิน